สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในสวนผมเองนะฮะช่วงนี้ก็จะรกๆหน่อยเนื่องจาก อยู่ในช่วงหน้าแล้งนะช่วงซัมเมอร์ว่าจะไม่ตัดหญ้าจะ ไม่อะไรเลย เพราะว่าจะให้มันคลุมดินไว้นะเป็น ความชื้นนะให้หญ้ามันคลุมไว้ วันนี้มากับรถนี่ครับ Suzuki คาริเบี้ยน นะ จะมาให้ดูว่าสมรรถนะมันเป็นยังไงนะ ตรงนี้นะเมื่อกี้ผมลองตะกุยแล้ว ขึ้นได้แต่ทุลักทุเลนะตื่นเต้นก็นี่ว่าจะมารอบสองนะ เมื่อกี้เพิ่งลองขึ้นครั้งแรกนะ ก็นี่นะครับมีไต่ปกติตรงนี้เป็นทางเดินของคนงานนะ ก็คือเขาตัดปาล์มเนี่ยวนมานะวนจนถึงท้ายสวนเสร็จเขาก็จะมาตรงนี้นะแล้วก็เดิน เพื่อที่จะขึ้นตรงนี้นะ ขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปตัด ข้างหน้าอีกฝั่งนึงนะออกไปฝั่งนู้นอีกทีนึงนะ ก็เป็นทางเดินนะ ความสูงเนี่ยประมาณ ผมยืนตอนนี้ผมยืนด้านล่างตรงนี้นะผมยืนที่พื้นตรงนี้ ณระดับตรงเนี้ย เกือบ น่าจะประมาณ คางผมได้นะโดยประมาณก็น่าจะประมาณสัก1.70 เมตรนะผมสูง1.80 เมตร แต่ความสูงมัน ไม่สำคัญนะครับถ้ามันไม่ชันนะ แต่พอดีตรงนี้มันเป็นเหมือนหน้าผานะ นี่นะครับ เนี่ยนะเราจะขึ้นตรงทางนี้นะ ล้อฝั่งซ้ายจะอยู่ตรงนี้นะแล้วล้อฝั่งขวาก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะ คือประเด็นคือมันเป็นหน้าผานะเนี่ยนะสูงชันนะ มองนะรถอยู่ไกลๆนู้นนะ เดี๋ยวเราจะพามันขึ้นมาทางนี้นะ มันขึ้นได้ครับคาริเบียนรถผมเนี่ยไม่ได้เทิร์นเพลาไม่ได้เลยด้วยก็คือแค่ เสริมแหนบแล้วก็ดัดแหนบให้มันยกสูงขึ้นอีกสักประมาณ 3-4 นิ้วนะโดยประมาณ นี่นะชันพอสมควร เดินลงก็ต้องระมัดระวังนะแต่จะลื่นล้มได้นะ ผมมี2จุดนะฮะไว้สำหรับ ฝึกฝีมือในการขับออฟโรดนะคือตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูนะ ตรงนี้เพิ่งครั้งแรกนะตรงนู้นนี่ ขึ้นลงบ่อยแล้ว ชินแล้วตรงนู้น ตรงนี้คือครั้งแรกนะ เพิ่งมาลองเล่นวันนี้นะครับพอดี เห็นนะเห็นว่ามันสามารถน่าจะขึ้นได้ตอนแรกก็ไม่มั่นใจนะ ก่อนอื่นนะครับก็ต้อง เข้าเกียร์ slow นะนี่นะตอนนี้อยู่ในกับเครื่อง2ล้อที่เรือนไมล์จะไม่มีอะไรขึ้นมานะ ดันลงมาเป็นขับ4 4 high นะ ที่เรือนไมล์ก็จะขึ้น 4WD เปลี่ยนฮะดันขวาแล้วก็ดันขึ้นนะเป็น 4 low นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้นะเนี่ยครับชันๆตรงนี้นะ ตอนนี้ผมดูระดับความชันดูองศานะ เราจะขึ้นช้าๆนะไม่รีบเพราะว่าเมื่อกี้ผมลองแล้วมันขึ้นได้ก็เลยมั่นใจนะ นี่นะ สูงกว่ารถอีกนะครับดูนะขอบฝากระโปรงยังต่ำกว่าด้านบนนั้นอีกเนี่ย ก็เรียกว่าสูงพอสมควร นี่นะค่อยๆขึ้นไปนะ นี่นะครับโอ้โห นี่นะ ความชันเนี่ยนะ ไม่ต้องถามถึงเลยนะ ก็ค่อยๆขึ้นไปนะ ฝากระโปรงนี่โหขึ้นมาชันมากนะ นี่ผมถ่ายคลิปไปดูนะผมต้องถอยหลังไหลมาทีนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องขึ้นใหม่นะเพราะว่า ถ้าหยุดกลางเนินแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถขึ้นต่อได้เนื่องจากล้อมันจะฟรีนะ ต้องพุ่งไปครั้งเดียว ให้มันผ่านอุปสรรคไปให้ได้นะครับสำหรับการขับออฟโรดนะจะมาหยุดกลางเนินแล้วก็ออกตัวไปต่อนะ ทำได้ยากนะครับ ยิ่งเป็นพื้นแห้งๆเนี่ยนะครับมันจะตะกุยมันจะฟรีนะ โอเคนะไปดูกันนะคราวนี้เอาจริงนะทีเดียวเทคเดียวนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูที่ความชันตรงนี้นะโอเค ไปครับ นี่นะ โอ้โห ก็ รถต้องมีกำลังพอสมควรนะฮะ ถ้าไปดับอยู่กลางเนินนะก็อันตรายเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกเนินหนึ่งนะครับ อีกเนินหนึ่งนี้จะ ชิวๆกว่านี้นะครับ แต่ต้อง วนรถนิดนึงนะ ขอเปลี่ยนเป็น 4 High นะ ขับง่ายนะในส่วนเนื่องจากเมื่อวานเพิ่งมีฝนตกแล้วก็ พื้นดินมีความชื้นนิดๆนะใส่ 4 High ขับเร็วๆเนี่ย ก็ได้อารมณ์อีกแบบนะ ครับ สังเกตว่าพื้นจะมีความชื้นนิดๆนะรอยชื้นๆนิดๆอย่างเงี้ยผมใส่ 4 High นะ นี่โอ้โห มาดูเส้นทางด้านหลังนะ นี่นะครับ ใส่ 4 High มันก็จะสนุกนิดนึงนะ ผมให้ดูอีกเนินหนึ่งครับเนินนี้จะเป็นการ ขับลงนะ น่าเสียดายวันนี้ผมไม่ได้หยิบขาตั้งกล้องมานะก็เลยต้องถือถ่าย ไม่งั้นจะได้ภาพมุมสวยๆนะ เนินนี้นะเล่นประจำครับทั้งขึ้นทั้งลงนะ ผมไปดูให้ดูด้านล่างก่อนนะว่ามันประมาณไหนนะ เราจะลงตรงนี้นะครับนี่เลย นี่นะเดี๋ยวเดินลงไปก่อนนะ นี่เพื่อนๆสังเกตมันจะมีร่องล้ออยู่นะผมขับเล่นประจำนะตรงนี้ถ้าฝนตกๆเนี่ยจะสนุกนะเพราะว่ามันได้ตะกุย นี่คือรอยนะ นี่ฮะ นี่เลย ตรงนี้ไม่ชันมากนะครับแต่ถ้าฝนตกก็จะ สนุกนะ มันจะแบบ ลื่นๆนิดนึงตอนขึ้นนะนี่นะมันจะ ไม่ได้ชันเหมือนตรงเมื่อกี้นะครับตรงนี้จะแบบลาดๆค่อยๆเอียงขึ้นไป slope ขึ้นไปสวยๆนะ ครั้งแรกที่ ได้เจ้าคาริเบี้ยนมาก็มาลองเนินนี้นะมาฝึกในการขับออฟโรดนะช่วงนั้นหน้าฝนพอดีก็เลยมาลองฝึกตรงนี้นะ แต่ถ้าเป็นยาง high terrain ฮะตอนแรกที่ผมซื้อมาเป็นยาง high terrain ก็ ต้องใช้พละกำลังในการพุ่งต้องใช้แรงในการพุ่งขึ้นไปถึงจะขึ้นได้ครับถ้าแบบมาชิวๆใส่ slow มันขึ้นไม่ได้ครับล้อฟรีครับเพราะช่วงนั้นหน้าฝนแล้วก็มันลื่นนะ แต่ถ้าแห้งๆอย่างนี้ก็ น่าสนใจนะอาจจะสนุกขึ้นมาก็ได้นะ สำหรับความสูงของเนินนี้อยู่ระดับประมาณเอวนะ ถ้าวัดจากความสูงนะประมาณเอว ก็ประมาณเมตรถึงเมตร20โดยประมาณสักเมตรหนึ่งนะ ไม่ได้ชันมากแต่ตอนขับลงเนี่ยก็ ตื่นเต้นนิดนึงนะถ้าแบบคนไม่ค่อยได้ขับออฟโรดนะเพราะมันก็ ประมาณนึงนะไม่ได้อันตรายอะไร มาฝึกวิทยายุทธกันนะ ในสวนตัวเองเนี่ยครับพื้นที่ของตัวเองก็เต็มที่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราขับลงกันไปนะครับ ตรงนี้จริงๆ ใส่ขับสองลงไปก็ได้นะเพราะว่าผมก็ชินกับพื้นที่ตรงนี้แล้ว นี่นะ ง่ายๆนะไม่ต้องลงรอยเดิมก็ได้นะนี่นะชิวๆนี่เลยนะ ตอนนี้นะนี่ครับความลาดเอียงนะ นี่เลย ประมาณ20องศานะน่าจะเกินนะ เพราะหัวเราเนี่ยทิ่มลงไปเลยนะ ค่อยๆลงไปนะการขับออฟโรดเนี่ยคือถ้าใจเย็นๆนะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ผมเชื่อว่าเมื่อคุณ เข้าสู่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วเนี่ย สมรรถนะของรถเนี่ยมันไปได้เยอะกว่ารถขับเคลื่อน2ล้อพอสมควร ก็ใช้ความใจเย็นๆนะขับด้วยความใจเย็นด้วยความระมัดระวัง ผมว่ายังไงมันก็ทำให้คุณ ฝ่าอุปสรรคไปได้นะหลังจากที่ผมฝึกแล้วก็ ลองมาเยอะเหมือนกันนะเกือบปีที่ตั้งแต่ได้เจ้าคาริเบี้ยนมา ก็เริ่มขับออฟโรดนะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตออฟโรดมือใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีประสบการณ์พอสมควร ก็พอได้สนุกสนานพอได้ขับเล่นนะ เดี๋ยวมาขึ้นตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะผมชอบตรงนี้มากนะนอกจาก มันชันนะมันชันแล้วก็ เราตื่นเต้นดีนะเวลาขับ รู้สึกชอบนะ ผมจะไปแบบช้าๆนะไม่ต้องใช้พลังไม่ได้พุ่งอะไรมาก นี่นะ สังเกตว่าตัววัดองศาเนี่ย ขึ้นไปถึงกับสุดนะ ซึ่ง มันก็ ชันนะผมถือว่าตรงเมื่อกี้เนี่ยมันชันมากนะ ก็ใครที่มีรถออฟโรดนะรถขับเคลื่อน4ล้อก็ ช่วงนี้หน้าแล้งครับว่างๆก็ลองหาพื้นที่ในการขับเล่นดูนะจะได้ ฝึกประสบการณ์นะมีประสบการณ์แล้วก็ช่วงฤดูฝนเนี่ยเวลาไปออกทริปไปเที่ยวนะจะได้มี ความเคยชินนะ จะได้ไม่รู้สึกประหม่าเวลาขับเจอแบบชันเยอะๆเจอรถเอียงอะไรเยอะๆเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกกลัวนะถ้าทางที่ดีก็ชวน คนที่ ไปออกทริปด้วยนะมาลอง นั่งด้วยก็น่าจะดีนะ จะได้ไม่หวาดกลัวเวลาไปออกทริปนะครับ นี่ผมก็ เดินสโลว์มาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไปอีกแปลงหนึ่งนะอีกแปลงหนึ่งเนี่ย ช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะ มีแค่แบบจังหวะ กับรถนิดหน่อยเท่านั้นเองนะ อันนี้ใส่ขับเคลื่อน2ล้อนะต้องออกถนนนิดหนึ่ง อีกแปลงหนึ่งเนี่ยแปลงเนี้ยเป็นแปลงที่ เมื่อก่อนตอนที่ ผมยังไม่มีเจ้าคาริเบียนนะใช้วีโก้ขับ2นะครับเคลื่อน2ล้อหลังนะ ช่วงฤดูฝนนะผมจะรถติดบ่อยมากนะเพราะว่าเมื่อก่อนผมใส่ยางบรรทุกนะยางมิชลิน XCD ก็ มันจะลื่นนะมันจะฟรีบ่อยบ่อยมากนะแต่ถ้าบรรทุกทางเรียบเนี่ยเขาถือว่าเป็นที่หนึ่งนะที่สุดเลย แต่พอมาเป็นทางหญ้าทางอะไรมันจะรู้สึกฟรีทิ้งไปเยอะนะเนื่องจากดอกยางมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับใช้งานแบบนี้นะ พาไปดูนะตอนนี้ก็มีเจ้าคาริเบียนแล้วนะก็ สบายๆนะกินหมูนะครับสำหรับ สวนผมนะ มีแปลงเดียวนะที่ ต้องรอพิสูจน์หน้าฝนปีนี้ว่าคาริเบียนจะไหวไหมนะก็คือแปลงที่อยู่บนเขานะ ถ้าคาริเบียนยังไม่ไหวก็ต้องเสริมอาวุธกันนิดนึงนะพวก winch หรือว่า air rocker อะไรพวกนี้นะ ก็ต้อง เพิ่มอาวุธกันนิดนึง สำหรับออฟโรดนะเพราะว่าแปลงนั้นอยู่บนเขาชัน ชันมากนะ ตอนขึ้นน่ะผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่คือถ้าขึ้นไม่ได้เราก็หยุดแล้วก็ ค่อยๆ ถอยลงอย่างช้าๆได้นะ แต่ถ้าขึ้นไปได้นะแล้วฝนตกแล้วตอนลงเนี่ย ถ้าเราไม่มีอาวุธเนี่ยผมว่ามันก็น่ากลัวประมาณหนึ่งนะ ฝั่งขวานั้นไม่ใช่ของผมนะแปลงสวนปาล์มนะเป็นของเพื่อนบ้านนะก็จะมีเราทำคูน้ำแยกไว้นะกันไว้ พอดีเมื่อกี้ผมเห็นมีตัวอะไรวิ่งมานะก็เลย ต้องชำเลืองเนี่ยครับโซนตรงนี้นะฮะเมื่อก่อนตอนที่เป็นไฮลักซ์วีโก้เนี่ยติดหล่มประจำนะ เกือบทุกครั้งนะจะเห็นร่องเนี่ยร่องใหญ่นะร่องลึกด้วยนะ พอเจ้าคาริเบียนมามันไม่สามารถลงร่องได้ก็ต้องขับคล่อมไปนะ แปลงนี้เนี่ยถ้าฝนตกเนี่ย ใส่ขับ4 4 High นะจะขับสนุกนะเพราะว่า มันจะมีน้ำขังมันจะมีอะไรแล้วก็ ถ้า เน้นในการขับออฟโรดนะจะขับรู้สึกว่าขับสนุกนะแต่ก็มันก็ไม่ดีนะมันทำให้ ปาล์มเนี่ยเกิดความเสียหายเรื่องรากนะเพราะว่ารากปาล์มเนี่ยจะอยู่ผิวดิน อยู่ไม่ได้ลึกมากนะถ้าคุณขับตะกุยเยอะๆเนี่ยรากปาล์มก็จะขาดนะแล้วก็ส่งผลต่อ ปริมาณผลผลิตนะครับน้ำหนักอะไรก็เกี่ยวข้องกันหมดเนี่ย นี่นะครับแปลงนี้นี่คือเข้ามาลึกมากนะ จริงๆปกติ มันจะมีน้ำตกนะน้ำตกเป็นน้ำตกธารเล็กๆนะ ปีนี้ แล้งนานมากนะก็เลยแห้งนะ แห้งเลยนะปีนี้ นี่นะครับตรงนี้วันนั้นผมนำวีโก้มาติดหล่มไว้นะตะกุยไว้ซะลึกเลยนะ นี่นะด้านหน้าตรงนี้นะ ถึงขั้นต้องใช้รถลากนะ แต่ตอนนี้ก็วันนี้ขับคาริเบียนมา ลุยไปครับชิวๆ ตกล่องก็ได้นะ สบายๆนะ นี่นะล่องลึกมากนะ ล้อจมไปครึ่งล้อนะ ล้อฟรีเลยนะ ฟรีเลยนะ ตอนนี้ โคลนติดแขนมาเลยนะ นี่นะโคลนติดแขนมาเลยนะ ก็เมื่อกี้ผมใส่ขับเคลื่อน2ล้อนะตอนนี้ยังเป็นขับเคลื่อน2ล้ออยู่ ก็แค่ปรับเป็น4 High หรือว่า4 Slow ก็ได้นะแต่เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันก่อนว่า มันประมาณไหนนะถึงทำให้ เจ้าคาริเบียนคันนี้เนี่ยฟรีได้นะ เนื่องจากเมื่อวานมีฝนตกลงมานิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับนี่นะร่องรอย การฟรีนะลึกพอสมควร เนี่ยฝั่งนี้จะลึกเลยนะ วันนั้นวีโก้มาติดนี่คือแหนบแขวนนะแล้วก็ล้อลอยเลย แต่วันนี้ก็ ชิวๆครับเดี๋ยวใส่ ขับเคลื่อน4ล้อก็ขึ้นได้สบายๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับเจ้าคาริเบียน ดูมุมนี้นะ สบายๆนะสำหรับคาริเบียนชิวๆรถมันเบานะ ใครที่กำลังมองหาออฟโรดสักคันนะครับ ก็ ราคาหลักหมื่นนะสำหรับเจ้า Suzuki Caribbean ปรับมาที่ 4 High นะ ไม่มีฟรีนะ ขึ้นแบบสบายๆเลย ไม่มีฟรีทิ้งเลยนะ ยกคลัตช์แล้วเติมคันเร่งนิดเดียวนะ ผมเป็นโรคจิตอยู่อย่างหนึ่งคือผมชอบขับ เคลื่อน2ล้อหลังไปก่อนนะ ให้มันติดแล้วก็ผมก็จะเข้า ขับ4นะ ตรงนี้ก็เป็นเนินนะ เนินไว้กับรถนะ เดี๋ยวต้องปรับสภาพดินให้มันดีหน่อยนะ ทำตัวเหมือนว่างนะวันนี้มาขับรถเล่นนะ นี่นะครับ เงยกันอีกแล้วนะหน้าเงยกันอีกแล้วนะ บรรยากาศนะคล้ายๆว่าฝนจะตกวันนี้นะครับ ตรงนี้ปกติจะมีน้ำขังอยู่ทั้งปีนะเราจะมีน้ำตกไหลมาจากบนเขานะ ปีนี้นะเกิดวิกฤตภัยแล้งนะ ช่วงนี้นี่ยังไม่เข้าสู่เดือนเมษานะแล้งมากนะ ไม่มีฝนตกเลยนะ มาลุยล่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะ ขับเคลื่อน2ล้อหลังเหมือนเดิมนะมาดูว่าตอนออกจะติดอีกหรือเปล่านะ ไปแบบเรื่อยๆเหมือนตั้งใจให้มันติดนะ แล้วเราก็จอดตรงที่มันน่าจะติดนะ ไม่ติดนะรอบนี้มีฟรีทิ้งนิดเดียวนะแล้วก็มาได้นะ ก็ พามา ดูกันสนุกสนานนะ ยามว่างนะช่วงนี้งดออกจากบ้านนะไม่รู้จะทำอะไรก็มา แชร์คลิปแชร์ สถานที่แชร์อะไรต่างๆที่สามารถแบ่งปันกันได้นะสำหรับ ใครมีอะไรก็ทำคลิปมาแชร์กันนะ ผมก็ก่อนจะทำคลิปของตัวเองก็เริ่มต้นจากชอบนะชอบดู เยอะมากนะครับผมดู YouTube เนี่ย เยอะเยอะมากนะเยอะกว่าดูโทรทัศน์ที่บ้านนะเพราะว่าการดู YouTube เนี่ยมันได้ดูตามใจที่เราต้องการนะทุกสิ่งที่เราอยากดูเราได้ดูนะ ถ้าโทรทัศน์เนี่ยต้องดูที่เขาจัดสรรมาให้นะ YouTube นี่เราเป็นตัวเลือกนะ เราเป็นคนเลือกนะว่าเราอยากดูอะไรเราก็ค้นหามาดูนะ ก็สำหรับใครที่ มีคลิปนะครับมี ความสามารถนะมีกล้องมีอะไรก็มาถ่ายแชร์กันนะ แบ่งปันประสบการณ์ผมเชื่อว่า ถ้าเรากล้าทำคลิปเนี่ยก็ต้องมีคนมากดดูนะ จะเยอะจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับคลิปขึ้นอยู่กับความน่าสนใจขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลของแต่ละคนด้วยนะ ผมก็รู้สึกเฉยๆนะบางคลิปก็คนดูไม่ได้เยอะอะไรก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรผมก็รู้สึกเฉยๆผมดีใจที่ผมได้ทำนะผมสบายใจที่ผมได้ถ่ายนะ ก็เลยไม่ได้มีปัญหานะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่ติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์แล้วก็ร่วมกันคอมเมนต์นะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะบางช่วงบางคลิปบางเวลาผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาตอบนะแต่ก็เมื่อยามว่างผมก็จะหมั่นมาตอบนะบางทีแบบคลิปหนึ่งมี50คอมเมนต์เนี่ยว่างครั้งหนึ่งผมได้ตอบสัก5คอมเมนต์เนี่ยพอผมว่างครั้งต่อไปผมก็มาตอบอีก10คอมเมนต์20คอมเมนต์เนี่ย ก็ถือว่า ผมได้ตอบทุกคนนะก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนเข้ามา เม้นต์มา แบ่งปันความคิดเห็นกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ คลิปก็ยาวมามากแล้วนะเดี๋ยวก็ขอตัวไป ทำอย่างอื่นนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ